เอ้ ย เฮ้ย
อย่าจับฉัน
เธอปล่อยฉัน
กลัวปล่อยไปเถอะนางเอกปัญญาอ่อนป่ะ
ฉันตกใจแล้วฉันก็เสียสติมาก
ปัญญาอ่อนอะไรเขาแค่เป็นตัวของตัวเอง
ตายแล้ว
อ๋อ
นี่แก พูดจาอะไรออกมาเนี่ยฮะรู้ตัวไหมหรือเปล่าว่าฉันเนี่ยทำเป็นใครไม่รู้นะฉันเนี่ยเป็น
อ่ะ ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูด
เจ้าฉันเป็นพระหลานหลวงแห่งแผ่นดินนี้ที่แกทำแบบนี้เนี่ยนะเพราะตัวอาเนี่ยเอาแกตายแน่นอนบอกมาเดี๋ยวนี้ลูกเต้าเหล่าใครมีชื่อว่าอะไรทำแบบนี้ทำไมมีเหตุผลอะไรกันทำไมถึงทำมาแบบนี้ฉันไม่เข้าใจหรอก
เธออยากรู้ใช่ไหมว่าฉันจะเป็นใครอ่ะ ฉันมีชื่อว่าเสือดาวเป็นลูกคุณตาเสือดาวที่ฉันจับเธอมาเนี่ยเพราะว่าฉันต้องการสร้อยเส้นนี้สร้อยเส้นนี้ดูท่าจะมีราคาไม่น้อยถ้าหากฉันได้สร้อยเส้นนี้ไปเนี่ยลูกน้องในซ่องโจรกับฉันคงจะสุขสบายไปอีกนานฉันเป็นโจรฉันจะจับเธอมาแล้วฉันจะบอกเลยนะ
เป็นโจ๊ก ตาย
เฮ้ยไม่ได้จ้า
ฉันจะเป็นราชธิดา
แกตายแล้วเลิก
ทำอะไร
ตัดคอ
กลับบ้าน
อ๋อนี่เธอปาดคอฉันเหรอ
ใช่
ฉันไม่เป็นอะไรหรอก สบายมากเลยละ
ไม่ทำไงเย็บ
ฉันเนี่ยโดนมาเยอะแล้ว แค่ปาดคอนิดหน่อยเท่านั้นเอง
กันด้วย
เย็บสด
หายแล้ว สบายมากจะทำอะไรอีกฮะเธอจะทำอะไรอีกไม่ราชธิดา
สบายมากเดี๋ยว ฉันจะตัดนี่แกจะได้พูดไม่ได้
อ่ะ
เงียบปากไปซะ
อ๋ออันนี้อะไรเหรอฮะอ๋อ เอาไอ้นี่เหรอเอาไม่ไอ้เหรอเอาไม่ไอ้เหรอโอ้ยโอ้ยอันนี้ไอ้เอาอ๋อไอ้อีเอาอะไรเอาไม่ไอ้ ฮะ เอ้เอาไม่เอาแมงอีเอาไอ้อะเอาไม่เอาไอ้อะเอาไม่ไอ้แบบนี้นะอ่ะเอาเอาเอา
อ้าว
โอ้ย
โอ้โหอายุกันเท่าไหร่เนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ยฮะ เดี๋ยวคนดูเขาคืนค่าเก้าอี้ ไปแล้วขยันพูดจริงๆเทีย เป็นไรอ่ะ ใครจับมึงมามึงวิ่งนำกูมา
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่เปล่า
ใช่กูจะจับมาทำไมก็มึงบอกแกว่าบขส
เขามารอขึ้นรถเข้ากรุงเทพเปล่า
อ๋อ
ไม่ได้มาลา
ไม่นาง
แก่เกิดอะไรยังเด็กอยู่
โอ้โห กล้าพูดพูดเองจะเขินเองเลยดูสิ
ทำไม แก ต้องการอะไร เสียงดังแข็งแรง
การต้องการอะไรเหรอ
ใช่
เพราะว่า ฉันต้องการสร้อยเส้นนี้
ไม่ได้ไม่ได้มันติดคอซะแล้ว ออกไม่ได้
ทำไมติดคอก็คายออกมาเลย
สร้อยจะบ้าได้ไงไม่กินเข้าไป
ทำไม
โรคจิตเลย
เป็นอะไรเป็นอะไรอีก
แก ทำไม ก็มาจากคนนี้
ก็ฉันก็จับตัวเธอนี่ไง
นี่ไงนี่ไงมือแกจะมาติดฉันมัน
มือฉันสกปรก มันสกปรกมากไหมฮะ สกปรกมากไหม
ใหญ่เหว
มันทำไม
มันทำไม
ยังไม่ได้จับเลย
เป็นอะไร
หน้าท้องเลยเหรอ
ป๊อกอุ๊ยอะไร นี่จะป๊อกหัวฉันนะ
อ้าวเฮ้ย
ป๊อกช่วยเขาด้วย
รู้ไหมเนี่ย
รู้จ้ะแม่ฉันเองนะจ๊ะ ที่เกียจเถียง
ยอมรับเหรอ
จบไป
เออดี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 
แล้วแม่ใหญ่อะใครอะ
ไม่ได้มาป่วยอีกแล้ว
ใครอะ
อรชรแม่ใหญ่ มาคืนนึงเว้นอีกเดือนนึงค่อยมาใหม่
ฉันไม่ให้
ไหนดูหน้าตาเธอเนี่ย
ทำไม
ไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวก็ไล่ไปเวทีนู้นกัน
กูว่าปล่อยเถอะปัญญาอ่อนจริงเชื่อกูดิ
มันแบบ
จับไปเลย
มันแพ้เสียงในหัว
ต้องมีสมาธิเข้าใจไหม
โอเคเริ่ม เฮ้ย
มึงเพิ่งจะเตือนเขาเมื่อกี้ไอ้ดาว
นี่ฉันต้องมีสมาธิที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
หูไม่ดีไง
ไม่ได้ยินไง
หน้าตาเธอก็ไม่ได้แย่
ทำไม
เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันคือโจรเสือดาว ฉันเนี่ยจะปล้นสวัสดิ์เธอ ทำทำไม
ไอ้ดาว
เข้าใจ เฮ้ย เฮ้ย
เป็นอะไร
กลัวไงกลัวกลัวมากเลย
กลัวอะไร
ก็บอกว่าจะเปิดสว่าง
อ๋อกลัวโดนโจรปล้นสวัสด เจ๊ฟังผมนะ เก็บไว้เยี่ยว
ไม่เก็บไปเยี่ยวจังวะ
ผมไม่ห่วงผมไม่ห่วงเจ๊
เตรียมตัวเป็นเมียฉันได้เลย
ปล่อยฉันนะ ฉันไม่อยากจะเป็นเมียแกหรอก ฟังฉันเอาไว้นะ จงอย่ามาทำป่าเถื่อนดูป่าเปื้อน โจรป่า จะไร เงาหัวเขาสร้างปัญหาถ้ารู้ ว่าข้าเป็นใคร
แม่ราชธิดาคนดี
นี่เลยเก่งมาก
อย่าทำเป็นยี เป็นยวน
โดนเนื้อตัว
ขืน เล่นเล่นมาตีรวน มาพูดกวน อยู่ไกลๆจะฉีกสะห้า
ออกไปนะ
ข้าให้เป็นผี
ลองจิตได้ยังไง
ถ้าไม่หยุด จู้จี้ กวนใจ ออกไป
โอ้โหเอาปากคัดปากเบี้ยวไอ้ดาวเอาปากกลับมาก่อน ไปสู้เขา
เหมือนเดิมป่ะ
ปกติแล้วสู้เขา
ต่อยหน้าฉันเลยเหรอฮะจะบ้าไปแล้วนะ
เฮ้ย โอ้โห โดนกล่องดวงใจเป็นไงบ้างไอ้ดาว มึงเจ็บหรือมึงสนุกอะไรเนี่ยฮะ ความรู้สึกเป็นไง อะไรนะ
จุก
เออจุกจุกสิ
เสียงไม่ออกนะ
โอ้โหมึงทะลุขาเลย ทำไมทำกับฉันแบบนี้
เฮ้ยไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้
เป็นไงบ้างวะเพื่อน
หมดแล้วพรหมจารีกู
ไอ้
ก็หอมกูเนี่ย
มึงต้องหอมเขาสิ
มึงไปหอมเจ๊ชุดแดงมั้งอะ
โอ้ไม่เอาดมไปแต่กี่ยาดมยาหม่อง
วงเวียน